เอซ ปรับมาใหม่ให้ต่อกรกับทีมถึกได้ดีขึ้น จะเป็นยังไงนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ เอาละครับ รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าจากเดิมนะครับที่ เอซ เนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทในการเล่นเลยนะครับ ปรับมารอบนี้เนี่ยเขาปรับให้ต่อกรกับพวกทีมถึกได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ เอซ นะครับมีการปรับอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตีธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะ แต่ว่า skill เพลงดาบผ่าจันทรานะครับจะมีการโดนเพิ่ม cooldown ครับจากเดิมเนี่ยหกสิบ วิกลายเป็น เจ็ดสิบ วิ cooldown นานขึ้นครับ แต่มันกลายเป็น skill สามเป้านั่นเองนะครับ ของเดิมเนี่ยมันคือ skill สับตัวเดียวเลย อันนี้กลายเป็น สาม เป้านะครับ แล้วก็เร่ง turn เนี่ยจะโดนลดลงมานะครับ จาก สาม turn เหลือ สอง turn นะ อ่า แต่ว่าเขาจะได้เรื่องของความเสียหายแบบไม่สนป้องกัน สอง ครั้งเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ เท่ากับว่ามันก็พอจะทำ damage ได้บ้างนิดหนึ่งนะครับ อ่า การอัพ skill นะครับ แค่แรงขึ้นเฉยๆนะฮะ แล้วก็ ซี สอง นะครับ จะมีเรื่องของการตัด heal เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนั่นเองนะ อ่า ก็คืออันเนี้ยอยู่ดีๆ ก็คือได้ตัด heal มาเลยนะ จากเดิมเนี่ยที่มันอยู่ที่ skill ที่ สอง มาอยู่ที่ skill นี้แทน และตัด heal ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ก็ต้อง ซี สอง ถึงจะเริ่มแบบว่า เออทำให้ทีมถึกเนี่ย heal ไม่ขึ้นนะครับ ต่อมาครับ บุปผาสะบั้นนะครับ skill นี้จะเป็น skill หมู่อยู่แล้วนะครับ cooldown หนึ่งร้อยสี่ วิทำความเสียหาย หนึ่ง ครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพนะฮะ แล้วก็แปะกายภาพเบาบางไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาคือลดอัตราบล็อกของศัตรูนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพ skill นี้ไปนะครับ ก็จะลดอัตราบล็อกเพิ่มเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขจัด debuff นะครับที่พันธมิตรโดนเนี่ยสามคนนั่นเองนะ คือความสามารถเนี่ยครับเดิมทีเนี่ยมันอยู่ที่ ซี สอง ครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาอยู่ที่การอัพ skill นั่นเองนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้น skill นี้เนี่ยก็ถามว่าดีไหมก็โอเคนะ มีทั้งลดบล็อกแล้วก็กายภาพเบาบางใน skill เดียวไปเลยนะครับ ส่วนตัวของ passive คำบัญชาสูงสุดนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมีลดพลังป้องกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีลดปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับ แค่ยืนเฉยๆก็ตัด heal แล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ยังคงมีอำนาจเหมือนเดิมนะครับ เอซ เนี่ยมีอำนาจอยู่แล้ว แล้วก็มีโล่เด้งเท่ากับพลังโจมตีของตัวเองนะครับ ถ้าอัพ skill นี้ไปนะครับ ก็จะลดเกราะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่าๆกับพวกเอลิเซีย วาเนซ่า บิสกิตนะครับ แล้วก็จะมีโล่ป้องกันตอนที่อ่าติดอำนาจมากขึ้นเนาะ จาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ถ้าทำ ซี หก ได้จะเพิ่มผลเข้าเป้าให้ตัวเอง
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็จากที่อ่าน skill มาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวที่เอาไว้ตัด heal นะครับลดบล็อกสู้กับทีมถึกโดยตรงได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนความคุ้มค่าของการทำ C ของ Ace นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ ซี สอง นะครับเพราะว่า ซี สอง ใน skill นี้จะได้เรื่องของการตัด heal เข้ามานะครับถ้า skill นี้ไม่ตัด heal นะครับมันก็จะมีแค่ Passive ที่ตัด heal นะครับทำให้อาจจะยังไม่ได้ปิดทีมถึกได้ดีขนาดนั้นนะครับส่วน ซี หก นะครับก็จะเป็นเรื่องของผลเข้าเป้าที่เพิ่มขึ้นมานะครับการที่มีผลเข้าเป้าเพิ่มขึ้นมาสูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะทำให้ Ace เนี่ยไปเล่นเป็น damage จ๋าหรือถึกจ๋าได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับทีมถึกเนี่ยก็จะใส่เซตต้านทานกันเยอะนะครับใส่พวกสไปซ์หรือว่ารีน่าเข้ามาเพื่อเพิ่มต้านใส่พวกตัวของหมาไพ่เข้ามาเพิ่มต้านนั่นเองนะการที่ Ace เนี่ย มีเข้าเป้าเพิ่มเข้ามาก็จะช่วยไปหักล้างกับต้านเหล่านั้นได้ดีขึ้นนั่นเองครับส่วนความคุ้มค่าในการอัพ skill ของ Ace นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีแค่สอง skill ครับที่คุ้มนะฮะก็คือ Passive Skill นะครับที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการลด def ที่มากขึ้นแล้วก็ตายยากขึ้นของตัวเองนิดนึงนะฮะแล้วก็ skill ที่สองครับเพราะว่ามันจะลดบล็อกได้เพิ่ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีจังหวะในการขจัด debuff ให้เพื่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสอง skill นี้จะเป็นสอง skill ที่คุ้มค่าส่วนโจมตีพื้นฐานไม่ดีนะครับ skill หนึ่งนะครับก็แรงขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับมาพูดถึงเรื่องของการใส่ของกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Ace เนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าเล่นได้สองแบบนะครับของผมเนี่ย เอส ซี สาม นะผมก็จะเล่นเป็นเซตบล็อกคือมีหน้าที่มายืนแล้วก็ตัด heal อะไรประมาณนั้นนะครับเซตบล็อกนะครับถ้า ซี หก อาจจะไม่ต้องใส่เข้าเป้าก็ได้หรืออาจจะใส่สักชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเน้นเป็นพวกป้องกันหรือว่าเลือดหรือโจมตีก็ได้นะครับเพื่อให้โล่มันหนาแต่ส่วนตัวผมเชียร์ว่าเป็นพวกป้องกันหรือว่าเลือดจะดีกว่านะครับแล้วก็เสื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกบล็อกแล้วก็ลดความเสียหายคู่กันก็ได้นะครับถ้าเล่นตัวของอาสายถึกเนี่ยจะใส่เป็นแหวนตายเกิดนะครับก็ค่อนข้างดีเนาะ เอสเนี่ยจะมีอำนาจอยู่แล้วหนึ่งชีวิตนะครับแล้วก็ตายเกิดมาอีกรอบหนึ่งด้วยแหวนเนี่ยก็จะช่วยให้ยืนได้นานแล้วก็แจกเรื่องของลดฮิวได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับกับอีกเซตหนึ่งนะครับที่ใครจะเล่นเนี่ยครับก็สามารถเล่นเป็นพวกเซตจุดอ่อนได้นะครับอ่าเพราะว่าเซตจุดอ่อนเนี่ยมันก็จะพอทำ damage ได้บ้างนะครับแต่ว่าใครที่จะเล่นเซตนี้นะครับใส่อัตราคิอัตราจุดอ่อนเนี่ยครับจะต้องมีแหวนนะครับที่ดีมากๆระดับหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นแหวนอมตะซ้อนกับแหวนตายเกิดเพื่อให้เอสเนี่ยมีชีวิตเล่นที่ระยะยาวขึ้นนะครับหรือถ้าเราไม่อยากใส่แหวนตายเกิดก็ใส่เป็นแหวนอมตะก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อาจจะพ่วงด้วยพวกค่า stat อื่นๆเข้าไปหรือว่าสถานะเข้าไปครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูการตัด heal ของ Ace ก่อนละกันนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนั่นเองนะครับโดยที่ผมจะเอา Ace ไว้ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ ไม่ได้เล่นสัตว์ตัด heal นะ เอซเนี่ยมายืนเฉยๆก็ลดไปแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็สับเนี่ยจะลดไปอีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ ซี สอง เนี่ยนะฮะมันก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคารอนเนี่ยอันนี้เราใส่เป็นเซตบล็อกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่เซต heal เนี่ยมันจะมีการเพิ่มค่า heal เนาะอ่าแล้วก็ตั้งเป็น heal อะไรไปเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคนะครับมาถึงเนี่ยเอสเนี่ยกระโดดสับครับฟึบอ่าจะโดนตัด heal ไปสาม turn แบบนี้นะฮะเห็นไหมอ่าแล้วพอคารอน heal ขึ้นมาฟึบนะฮะเห็นไหมฮะว่ามันไม่มีเลขเขียวเลยครับก็คือ heal ไม่ขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ debuff หมดเรียบร้อยนะฮะเขาก็จะเริ่ม heal ขึ้นแล้วนะครับอ่าประมาณนี้เลยแต่ว่าในการเล่นความเป็นจริงถ้าเล่น Guild War เนี่ยมันก็จะเป็นการเล่นแบบ สาม สาม อยู่แล้วนะครับมันก็จะมีตัวอื่นที่มาแทรก turn อะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็แค่ให้ดูเฉยๆว่าเออการตัด heal เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาเอสเนี่ยไปลองลุยกับทีมถึกให้ดูกันนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับโดยที่อันนี้นะครับผมจะ order skill แบบมาสู้กับทีมถึกโดยตรงเลยละกันเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าการที่มี เอส เนี่ยมาเปิดลดบงลดบล็อกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคก็หลักๆเราก็จะใช้ เอส เนี่ยเปิด skill บนก่อนเพื่อแปะกายภาพเบาบางพร้อมกับลดบล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็จะใช้เฟย่าเนี่ยตัดเลือดไปเลยนะครับพอเฟย่าตัดเลือดปุ๊บตัวละครไหนที่มันมีเรื่องของการเด้งเลือดเนี่ยมันก็จะโดนกดไปนิดนึงนะครับเพราะว่า เอส เนี่ยมีการตัด heal ไปแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะใช้คายเนี่ยเอาโซ่ปาดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะฮะว่า feeling มันจะเป็นประมาณไหนคือมันไม่ได้ทำให้ทีมถึกแบบว่าโดนแบบตัดจบขนาดนั้นนะครับแต่มันก็ทำให้เล่นได้ดีขึ้นกว่าเอลิเซียนั่นเองนะครับปุ๊บอ่ะโอเคฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะอ่าบางตัวก็โดนแล้วก็ลูดี้ก็ล้างกันไปนะครับนี่เห็นไหมอันนี้มีโดนลดบล็อกอยู่นะครับสาม turn แล้วก็เฟย่ากดเลือดไปเลยครับปุ๊บโอเคนี่เห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้นมาไม่แรงมากนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของอลิสฮิลขึ้นมาครับเด้งขึ้นมาแค่ สองพัน นะครับถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับที่เหลือเราก็ให้ตัว damage ของเราเนี่ยจัดการได้เลยนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้เขาก็จะ heal นะครับแบบนี้ฟึบอ่ะเหลือแค่ สามพัน เท่านั้นเองจากปกติที่ heal เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน นะครับอันนี้ก็จะเหลือน้อยมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสับ skill ล่างไปด้วยเนี่ยก็จะยิ่งแบบ heal ไม่ขึ้นเลยนะครับนี่อ่าเนี่ย heal ประมาณ สี่พัน จากปกติน่าจะ เจ็ดแปดพัน นะครับอ่ะโอเค feeling ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทำให้ยืนสู้กับทีมถึกได้ดีขึ้นนะครับแต่ถามว่าการเอา เอส มาเล่นเนี่ยมันคุ้มค่ากับการลงใน meta ตอนนี้ไหม ส่วนตัวผมก็มองว่ายังแอบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า เอส เนี่ยมันมีเรื่องของความเปราะบางเมื่อเทียบกับเอลิเซียเนาะอ่าก็เลยมองว่า เอส เนี่ยอาจจะเอาไว้ใช้ในการเล่น Guild War โดยเฉพาะมากกว่า หรืออาจจะเหมาะกับตอนที่ทีมถึกเนี่ยระบาดเต็ม arena จริงๆนะครับ ก็สามารถเอา เอส มาเล่นได้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ มันตัด heal ไปแล้วนะครับ มันทำให้แบบว่าการ heal จากอลิสอะไรต่างๆเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนเราก็จะสามารถทำ damage ได้แบบชิวๆนะครับ แล้วก็ทำให้แหวนตายเกิดของเขาเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนี่เห็นไหมอ่าเนี่ยก็คือแหวนตายเกิดเขาเด้งมาละเด้งมาละสามตัวนะครับอ่าโอเค อันนี้ผมก็โดนซูมไปนะครับเอสยังอยู่นะฮะคางุระยังอยู่นะคางุระไม่ตายนะฮะโอเคลดบล็อกแปะกายภาพเบาบางต่อ อันนี้เนี่ยก็ต้องให้คายได้เล่นนะฮะจะสังเกตว่าเห็นไหมฮะว่าคือเขาฮิวเบาลงก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้แบบว่าได้เปรียบกันเว่อร์ๆขนาดนั้นนะฮะโอเค อันนี้รูดี้ตายแล้วนะฮะแล้วก็รอดูต่อนะฮะว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับฮิวขึ้นมานี่ฮิวแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับจากเมื่อกี้ ห้าพัน นะแล้วก็งูกัดต่อไปเลยครับปึ๊บโอเคฮะติดไปที่รูดี้แล้วยังไงต่ออย่าโดนทูทุบนะ โอเคเขาเปิดฮิวขึ้นมานะฮะ อันนี้สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะเอสตื่นขึ้นมานะฮะแล้วก็สับตัดฮิวไปต่อนะฮะทำให้เลือดเขาไม่เด้งนะครับผมแล้วก็ทูตเขาทุบมาแล้วเรียบร้อย เห็นไหมฮะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะล่อแร่ล่อแร่อยู่นะฮะเฟย่ากดเลือดต่อนะครับแต่กดไม่ได้ครับเพิ่งตายไปนะครับ stack หมดคางุระเพิ่งตายนะครับอันนี้ก็ loop มันแปลกๆนิดนึงครับทุกคนเอออ่ะดูฮะสภาพฮะประมาณนี้เลย นี่เก็บอลิสไปได้แล้วนะฮะแล้วก็โดนซูมนะครับโอ้โหอันนี้ไม่ชนะแล้วฮะทุกคน โอเคเนี่ยเห็นไหมฮะว่าเจอทีมถึกแล้วก็ยังไม่ได้แบบว่า easy life ขนาดนั้นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกรอบนึงนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับสัก สองสาม รอบแล้วกันนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยการเจอแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าทรงเดียวกันหรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสที่จะชนะแบบขาดลอยไหมนะครับอ่ะโอเคอันนี้รอบที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับไปต่อรอบที่สองครับมาดูรอบที่สองว่า เอส จะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ลองกับอาร์เตอร์โนหนึ่งเลยนะครับอ่ะโอเค เอส สับไปวืบอ่ะโอเคแปะกายภาพเบาบางติดบ้างลดบล็อกติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะถ้า ซี หก อาจจะภาพดีกว่านี้นะครับเพราะว่ามันมีเข้าเป้าเยอะเฟย่ากดเลือดไปวึบอ่าเลือดยุบไปเลือดเด้งมานิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะโอเคแล้วก็รูดี้ยกโล่กันไปนะครับโอ้และเอสติดเดทด้วยครับทุกคนโอเคแต่รอบนี้คางุระตายเร็วตามสูตรปกตินะฮะ โอเคฮะอ่ะเรียบร้อยตอนนี้รูดี้เขาตายไปแล้วหนึ่งนะฮะอ่ะเขาเปิดประตูฮิลขึ้นมาและเฟย่ายิงนะครับสับตัดฮิลไปนะฮะโอเคแล้วยังไงต่อฮะ หายฟาดซ้ำเรียบร้อยโซ่เด้งฮิวขึ้นมาครับ สามพันหกร้อย ถือว่าเบานะถือว่าเบานะครับสำหรับทีมถึกนะฮะโอเคโคโยระเบิดต่อบึ้มไปฮะโอเคนี่ฮะทรงเป็นไงฮะเริ่มดูดีขึ้นนะครับเริ่มดูดีขึ้นต้องบอกว่าตาเมื่อกี้เนี่ยคังระมันแอบแบบตายช้าไปนิดนึงนะมันเป็นแบบผิดลูปไปนิดนึงนะฮะโอเคงูกัดจึ๊บ โอเค ติดหินหมดแล้วเขาไม่มี heal เหลือแล้ว ถ้าใคร skill บนก็อาจจะมีภาพนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทูธเขาไปแล้วหนึ่งชีวิตครับ และทูธเขาแทงหัวลงมาคายกด skill บน ปึ๊บ โอเค ติดคีหมดนะครับ เพราะว่าเราแบบมีการลดบล็อกไปแล้วด้วยเนาะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามีตัวติด debuff ลดบล็อกหรือเปล่านะฮะ อ่า แล้วก็โดนทุบมาครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ตัด heal ต่อเนื่องนะครับ อ่ะ ตอนนี้ตัด heal ติดไปแล้วนะครับสาม turn แล้วก็เพลตันเรียบร้อยครับ แหวนหกทำงานแล้วนะฮะ เพลตันซูมเข้ามา ปึ๊บ อ่า โอเค มาดูต่อครับ เฟย่ากดเลือดต่อ ยุบ นี่เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ฮะ อาริสจะต้อง heal แน่นอนครับ ช็อตนี้ heal ฟับขึ้นมาครับ แล้วเดี๋ยวต้องรอเข้า turn มันถึงจะ heal ได้นะครับ โอเค คางุระตัดเลือดต่อ ช่วยกันตัดเลือดนะครับ เอสกับคางุระนะ เออ แล้วดู heal ทีละห้าร้อย ห้าร้อยนะฮะ ตอนนี้เรียกได้ว่า heal กันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทูตเขาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ และเอสครับลดบล็อกต่อครับ แปะกายภาพเบาบางต่อนี่คือโดนหมดเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ฮิวขึ้นมา พันสองร้อย ฮะ เออ เรียกได้ว่าฮิวไม่ขึ้นจริงๆนะครับสำหรับการโดนตัดฮิวของเอสนะครับ อ่ะ รอบที่สองนี้เราก็ชนะไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสักสามรอบนะ มันจะได้แบบว่าให้เห็นว่าโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือหนึ่งเท่าละ หนึ่งเท่าละ อ่ะ โอเค เออ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยให้ดูนี่ก่อนนะครับ อ่า นี่ก็คือจะเป็น damage โดยรวมก็ยังเป็นคายอยู่นะครับ แล้วก็การ heal เนาะ อ่า การ heal ของแต่ละตัวก็ประมาณนี้ เมื่อกี้แมตช์แรกก็ลืมให้ดูนะครับ อ่ะ ไปต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ โดยการเอา เอส มาแก้เลยนะ เออ มันไม่ได้แบบชิลขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ ปั่นไปครับ มาครับ เอาทุบกลับมา ปังปังปัง ทุบกลับมา โอเค เฟย่ากดเลือด ชึบ เด้งมา สามพัน เหมือนเดิมครับ แล้วก็ลูดี้ยกโล่นะฮะ เอาละ ฮางูระตายตามหน้าที่นะครับ มาครับ ลูดต่อเห็นไหมนี่ลูดี้ไปแล้วหนึ่ง อลิสจะไปแล้วนะ แต่อลิสมีอำนาจอยู่เห็นไหมฮะ ขึ้นเลขหนึ่งอยู่นะฮะ อ่า โอเค ยิงต่อไม่รอแล้ว ไป ฮางูระ โอ้โห กด skill ที่ดีที่สุดในเกม ตอนที่เขายกโล่นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ แต่คายก็ยังคงแรงอยู่นะครับ เก็บไปแล้ว ตอนนี้ลีน่าไปแล้วนะครับ ถือว่าไปเร็วมากๆนะครับ ไปเร็วมากๆ คือปกติทีมถึกก็จะไม่ได้แบบว่าล่วงไวขนาดนี้นะฮะ อ่า นี่ส่งมาดี ฮิลขึ้นมา เอส ก็จะเล่นได้นะครับ โอเคครับ คายโดนจิ้มไป เออ อันนี้ก็เป็นแค่การแบบทดสอบให้ดูกับทีมถึกนะครับทุกคน เออ แต่ความเป็นจริงเนี่ยอาจจะเล่นแบบนี้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าจะไม่มีใครแบบว่าอยู่ดีๆเอา เอส มาเปิดนะทุกคน นอกจากเสียว่าทีมถึกในอนาคตมันจะมาแรงจริงก็สามารถมองเผื่อๆไปได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้ต้องการ ซีสูงขนาดนั้นในการเล่นนะครับ แต่ว่าก็ต้องช่วยของเรื่องของการเอาตัวรอดให้เขาหน่อย เป็นพวกแหวน เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็จะทำให้ เอส เนี่ยพอจะยืนเล่นได้บ้าง หรือใครที่ลองเล่นเป็น damage แล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะว่า work หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมมองว่า damage มันก็ เป็นได้แค่เหมือนอารมณ์เหมือน damage เสริมๆมากกว่านะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัวสายสมดุลด้วย แล้วก็การ boost damage ของเขานี่ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะมากนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าฆ่าทีมถึกได้เร็วขึ้นนะครับในรอบที่สามก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะอ่าโอเคอันนี้ก็กดเลือดเขาก็เขาก็ฮิวเบานะฮะ ประมาณนี้นะครับอ่ะลดบล็อกไปอีก ปึ๊บ ตีเข้าคิเห็นไหมปกตินี่คือตีไม่คินะอันนี้ก็คือลดบล็อกเข้าไปแล้วก็ตีคิเข้าไปเลยนะครับผมอ่ะ feel ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่าเอสมายืนเฉยๆนะครับแล้วก็เขานี่ก็ฮิวไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ แปดพัน เท่านั้นเองโอเคครับสำหรับ เอส ก็ประมาณนี้นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับการต่อกรกับทีมถึกจริงๆแหละครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าณปัจจุบัน meta ที่คุณเล่นอยู่นั้นไม่ได้มีทีมถึกเยอะขนาดนั้นหรือว่าทีมถึกเนี่ยมันหายสาบสูญไปแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นนะครับอาจจะมีทางเลือกใน Guild War ที่สามารถเอาไปเล่นได้เอาไปลดพวกบ้านที่มันฮิวหนักๆอะไรอย่างเงี้ยได้พอสมควรอย่างเช่นแบบบ้านเพลตันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะก็อาจจะช่วยในส่วนได้นั่นเองนะครับก็เป็นตัวทางเลือกละกันไม่จำเป็นจะต้องมีนะครับอ่าไม่จำเป็นเราต้องมีอะไรขนาดนั้นแล้วก็สามารถที่จะเอาไปลงเบ็ดเสร็จได้ไหมก็พอได้ละกันนะครับเป็นทางเลือกครับไม่จำเป็นต้องรีบทำนะฮะอ๋อแล้วลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอส เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปลงพวกบอสเงาคาม่าได้ดีขึ้นนะเพราะว่า เอส เนี่ยมี skill สับสามเป้าที่ damage รุนแรงขึ้นมาอาจจะมาช่วยให้ทำคะแนนในบอสคาม่าได้ดีขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับด้วย skill หนึ่งตรงนี้ที่ไม่สน def แล้วก็เราก็บิวเป็นเซตไฮด้าตีบอสไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับตัวละคร เอส นั่นเองนะครับหรือใครได้ลอง test ในแบบไหนบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับและถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ